รู้ว่าประเทศนี้นี่มันไม่ได้มีเฉพาะเงินรบประมาณเฉยๆพอสมควรน้อยนะครับไม่ท่านประธานยังไม่จบวะั้นขอเป็นประเด็นที่ถามผมนะครับทีนี้ท่านประธานเนี่ยให้ผมพูดสิครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เกลียดท่านประธานพูดด้วยความนอบน้อมพูดด้วยความไม่เกลียดท่านประธานครับท่านประธานครับไม่ต้องประท้วงหรอกครับอย่าประท้วงเลยไม่มีประโยชน์หรอกน้องเอาความจริงมาพูดนั่งเถอะไอ้หนูนั่งเถอะนั่งเถอะขออนุญาตท่านผู้มนต์ครับผมขอประท้วงท่านประธานขอให้คุณจัดประชุมครับ ตามข้อขับข้อที่9ก้าครับครับผมต้องดําเนินการผมไม่ได้เบรกครูมานิะครับท่านประธานคใช้กระชับเวลาเท่านั้นครับผมเนี่ยผมบอกแล้วผมไม่เคยก้าวล่วงท่านประธานเลยไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วอยู่ด้านนอกต้องรีบมาเพราะเมื่อกี้ท่านประธานนะครับตั้งแต่ขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับคุณครูมานิ์สังพุ่มได้ขึ้นอภิปรายแล้วก็ตอบโต้ท่านประธานเรื่องนี้นะครับจะตอบโต้อย่างไรนะครับเป็นเรื่องหนึ่งแต่เมื่อมีผู้ประท้วง สิ่งที่ท่านประธานต้องวินิจฉัยก่อนเลยคือต้องให้เขาได้ประท้วงและเมื่อประท้วงไปแล้วต้องวินิจฉัยซึ่งท่านประธานไม่ได้วินิจฉัยนี่คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองครูมานิสัมพุ่มเมื่อกี้ท่านพูดถึงสอสอหลายสมัยท่านใช้คาว่าไอ้หนูกับเพื่อนสอสอในห้องประชุมนี้ได้ยังไงผมพูดจริงๆนะผมเนี่ยให้ความเคารพนะครับผมรู้จักกับครูมานิกมานาน แต่การมาใช้คําว่าไอ้หนูแบบนี้เนี่ยมันเป็นการไม่เคารพกันสอสอจะหนึ่งสมัยจะห้าสมัยจะสิบสมัยเราเท่ากันฮนะท่านจะมาใช้คําพูดหยาบคายแบบนี้เพื่อด้อยค่าในเรื่องของคุณวุธทำแบบนี้ไม่ได้นี่คือคสิ่งที่ท่านประธานต้องวินิจฉัยและต้องบอกให้ครูมานิ์ถอนนี่คือสิ่งที่ผมรอคอยและอยากเห็นส่วนท่านประธานจะชี้แจงผมเข้าใจครับ ข้อกล่าวหาที่ท่านประธานถูกอภิปรายรุนแรงเข้าใจและท่านประธานควรมีสิทธิ์อธิบายแต่การปล่อยให้เพื่อนสมาชิกใช้คำพูดแบบนี้เป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้และไม่เครารพกันถ้าท่านจะทำหน้าที่กันแบบนี้เนี่ยมันเกิดอะไรครับต้องพูดกับผมนะครับแล้วก็คิดว่าประเด็นในการประท้วงครบแล้วครับมีสองประเด็นครับนนี้วินิจฉัยนะครับ